ในพระอุโบสถ วัดหน้าพระเมรุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า พระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นตอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสำเร็จพระอรหันต์นิ้วจรดลงไปที่พื้น เพื่อให้พระแม่ธรณีเป็นพยานว่าพระองค์ตรัสรู้แล้ว ทรงเครื่องใหญ่มหาจักรพรรดิหล่อด้วยทองสำริดลงรักปิดทอง หน้าตักกว้างประมาณ 4.5 เมตร สูงประมาณ 6 เมตร พระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายวางหงายบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาวางคว่ำบนพระชานุ รูปแบบพุทธศิลป์เป็นการผสมผสานคติความเชื่อแบบเทวราชาของขอม กับแบบธรรมราชาของกรุงศรีอยุธยา โดยออกแบบองค์พระให้มีเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์ รูปแบบจึงออกมาเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องมหาจักรพรรดิ ซึ่งเครื่องทรงของพระพุทธรูปนั้นมีลวดลายอ่อนช้อย งดงามหาที่ติไม่ได้ พระพักตร์ของพระพุทธรูปมีลักษณะค่อนข้างดุดัน พระเนตรเรียวยาว พระนาสิกโด่งงุ้ม และพระโอษฐ์กว้าง เป็นพระพักตร์ที่เป็นเอกลักษณ์ องค์หลวงพ่อพุทธนิมิตพิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้น โดยพระองค์อินในสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองในรัชกาลที่10แห่งกรุงศรีอยุธยา สันนิษฐานกันว่า พระพุทธรูปองค์นี้ได้รับการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง และวัดหน้าพระเมรุแห่งนี้ยังได้รับการบูรณะอีกครั้ง ในสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมโกศย้อนไปเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองวัดหน้าพระเมรุนั้นรอดพ้นจากการถูกทำลายจากพม่า เนื่องมาจากตั้งอยู่ใกล้พระราชวังหลวง และพม่ายังได้ใช้วัดแห่งนี้เป็นที่ตั้งกองทัพทำให้วัดหน้าพระเมรุ และองค์หลวงพ่อพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถยังมีสภาพสมบูรณ์สวยงามจนถึงปัจจุบัน เมื่อคราวสมเด็จพระเจ้าอลองพญาของพม่ามาตีกรุงศรีอยุธยาเมื่อพ.ศ. 2303 พม่าได้ยกเอาปืนใหญ่มาตั้งไว้ที่วัดพระเมรุราชิการามกับวัดหัสดาวาสพระเจ้าอลองพญาทรงจุดปืนใหญ่หมายจะทำลายกรุงศรีอยุธยาโดยพระองค์เอง แต่ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถบังเกิดความอัศจรรย์ขึ้น เมื่อพระองค์จุดชนวนปืนใหญ่นั้นเกิดระเบิดขึ้นปากกระบอกปืนแตกสะเก็ดระเบิดลุกเป็นไฟต้องพระวรกายบาดเจ็บสาหัสประชวรหนักในวันนั้นรุ่งขึ้นพม่าเห็นท่าไม่ดีจึงเลิกทัพกลับไปทางเหนือ แต่ยังไม่ทันพ้นเมืองตากพระเจ้าอลองพญาก็สิ้นพระชนระหว่างทาง ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถได้รับการบอกเล่าต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันทำให้ในแต่ละวันมีผู้คนมากมายมากราบขอพรและชื่นชมความงดงามขององค์หลวงพ่อเป็นจำนวนมาก ใครที่มาวัดหน้าพระเมรุก็ต้องประทับใจ เพราะองค์หลวงพ่อนั้นสวยงาม สมบูรณ์แบบทุกสัดส่วน หาพระพุทธรูปองค์ไหนเสมอเหมือนไม่ได้ อันหนึ่ง เรื่องน่ารู้ ยันต์บัวแก้ว ในพระเนตรด้านซ้ายของพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์ บรมไตรโลกนาถ หนึ่งในตำนานที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ยันต์บัวแก้วในพระเนตรด้านซ้ายของพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญ์ บรมไตรโลกนาถ อักขระยันต์บัวแก้ว พุทธคุณยันต์ครอบจักรวาล มีทั้งเมตตามหาเสน่ห์ มหานิยม คนชมชอบ เป็นที่รักใคร่แก่เทพเทวดา และคนทั่วไป ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครเมตตา เป็นมงคล มีความเย็นอยู่ในตัว หนุนดวงชะตา เน้นเสริมโภคทรัพย์ การงานธุรกิจค้าขายเจริญรุ่งเรือง สมปรารถนา ดอกบัวคือตัวแทนของการพนมมือกราบไหว้ ต่อองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเกล้าเหนือหัว พุทธคุณเช่น ปกป้องคุณไสยมนต์ดำ และสื่อถึงการนอบน้อมต่อองค์เทพเทวาทุกๆ พระองค์ ช่วยปกป้องคุ้มภัย เด่นด้านทำมาค้าขาย เรียกโชคลาภ มีเมตตามหานิยม ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู ดึงดูดโชคลาภ ใช้ในทางเมตตามหานิยม เป็นเสน่ห์วิเศษดียิ่งนัก เวลาเข้าหาใครก็ตาม เช่น ไปสมัครงาน นัดสัมภาษณ์ นักร้อง นักแสดง นักเทศน์ วิเศษยิ่งนัก ไปไหนนำติดตัวไปด้วย ทำให้คนรักคนหลง เป็นมหาเสน่ห์รุนแรง พุทธคุณของยันต์บัวแก้วไม่ได้หนักไปทางคงกระพันอย่างเดียว โดยเฉพาะอย่างที่หลายคนเข้าใจแต่อย่างใด แต่ครอบจักรวาลทั้งเมตตามหาเสน่ห์ มหานิยม ผู้คนชมชอบดีนักแล